แม้ว่าภาษาอังกฤษจะไม่ใช่ภาษาแม่นะคะ แต่ว่าก็สามารถฝึกฝนแล้วก็พัฒนาได้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามีวินัยในตัวเองนะ แล้วก็ฝึกฟังพูดอ่านเขียนอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวของคนที่ฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะคะ แล้วท้ายที่สุดก็สามารถไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้ค่ะ
ต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ด้านภาษาอังกฤษของผมทั้งหมดเนี่ยมาจาก Fast English เอ่อดรบุญชัยเลยนะ ผมผมรับซอฟต์แวร์เขามาหมดเขาสอนอะไรผมจำหมดอะแล้วก็ศัพท์เนี่ยผมก็ท่องจริงๆครับ ตอนนั้นนี่ขยันจดออกมาเองหมดเลยเป็นเล่มๆเนาะ แล้วเราก็ท่องจริงๆ ตอนนั้นนั่งรถนั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์ไปทำงานเนี่ยเราก็ท่อง <laughs> ท่องศัพท์เราก็ทำของเราไปอย่างนี้ผ่านไปปีสองปีเออจำได้เองโดยอัตโนมัติ นะครับ ทีเนี้ย ประเด็นคือว่าเราต้องเอามาฝึกเองต่อด้วย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหม ทีเนี้ยในโลกปัจจุบันเนี่ยการที่เราเข้าถึง YouTube ได้เนาะการที่เรามีโลกออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราฝึกภาษาอังกฤษเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างสมมุติทุกคืนอย่างเงี้ยผมก็หาหูฟังมาใส่ แล้วผมก็ฟังเขาดีเบตภาษาอังกฤษกัน ผมชอบฟัง speech ของ คนเก่งๆทั่วโลกอย่างเงี้ยมันก็ฝึกเราครับ จนเนี่ยมันค่อยๆซึมเข้าไปจนเราซึมเข้าไป สุดท้ายเราก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วเองก็ถ้ามีความฝันก็เก็บความฝันไว้ในใจ แล้วก็อย่าเอาความฝันนั้นออกไปที่อื่น พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณไม่ล้มเลิกนะ ยังไงวันหนึ่งคุณก็สำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจแน่นอน อันนี้คือหัวใจเลย เพราะว่าคนเราที่เขาทำไม่ได้ หรือเขายอมแพ้ไป เขาก็ยอมแพ้ด้วยตัวเขาเองถูกไหมครับ ไม่ไม่มีปัจจัยภายนอกใดมาบอกเขาว่าเฮ้ยคุณ ไปเรียนไม่ได้แล้วนะ คุณไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วนะ มันไม่มีปัจจัยภายนอกอะไรมาบอกได้ มีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นแหละ ที่จะยอมแพ้เมื่อไหร่ แล้ว ถ้าคุณไม่ยอมแพ้เนี่ยยังไงคุณก็ได้ไปเรียน คุณก็ได้มีงานทำดีๆ คุณก็ได้ไปตามความฝันของคุณนะฮะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันเอามาเทียบกันไม่ได้ถูกไหม เพ <laughs> ราะความฝันคนเรามันไม่เหมือนกัน
ฝากติดตามรายการ The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ